บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ผ่านครบ 6 ข้อนี้ รับเงินสด 200 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม หากคุณผ่านครบทั้ง 6 ข้อนี้ครับ คุณรับเงินสด 200 บาทไปเลยในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นี้ครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ โอเค มาเริ่มกันไปทีละข้อทั้ง 6 ข้อครับ เช็คพร้อมกัน ถ้าผ่านครบ 200 รับไปเลยเป็นเงินสดครับ ข้อที่ 1 ครับ ก็คือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ โดยบัตรสวัสดิการรุ่นใหม่นี้มีการเปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับ โดยคุณต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบมันผ่าน แล้วก็ยืนยันตนผ่านทันในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ ก็นี่คือข้อแรก ข้อแรกก็หลายๆคนก็ผ่านกันหมดอยู่แล้วนะ เพราะว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันก็จะผ่านตรงนี้แน่นอนครับ โอเค นี่ก็คือข้อที่ 1 ต่อไปครับข้อที่2ครับก็คือไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการครับ บัตรสวัสดิการมีการกำหนดเอาไว้ครับสำหรับในกลุ่มคนที่จะโดนยกเลิกนะมีกลุ่มคนที่จะโดนยกเลิกนะครับในเดือนพฤษภามี 5 กลุ่มคน ตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายไว้อยู่นะครับ ก็สามารถไปติดตามดูได้ แล้วก็มีกลุ่มคนที่โดนไปแล้วจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณในเดือนพฤษภาเนี่ยคุณไม่สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ก็แสดงว่าคุณโดนยกเลิกไปแล้วนะ เพราะว่าทำผิดกฎดังนั้นเนี่ยต้องไม่ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ นี่คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ เคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เงินเข้าบัตรประชาชนในเดือนปัจจุบัน และในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็คือ เคยได้เงินเข้าเงิน 300 เงิน 80 บาทต่อ 3 เดือนค่าหุงต้มเงินค่าเดินทาง 750 บาทเข้าปกติครับนี่ข้อ 3 ข้อที่ 4 ครับ คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน 13 หลักให้เรียบร้อยนะครับหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเลย ซึ่งการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้แล้วเสร็จนะจะทำให้เกิดปัญหานะครับ คุณจะไม่สามารถได้รับเงินได้ เพราะว่าการได้รับเงินในครั้งนี้เนี่ยจะรับเงินผ่านการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน 13 หลักครับ นั้นหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน 13 หลัก ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน 13 หลักได้เลย กับที่ธนาคารใดก็ได้ที่คุณสะดวกครับ นี่ข้อ 4 ข้อที่ 5 ครับ บัญชีธนาคารที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคุณต้องจำให้ได้บัญชีอะไร จะต้องเป็นบัญชีที่เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ถ้าบัญชีคุณปิดใช้งานเนี่ยจะไม่ได้เงินนะ จะต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันนะครับนะตรงนี้สำคัญมาก คุณผูกพร้อมเพย์บัญชีอะไร บัญชีนั้นเนี่ยต้องลองโอนเงินเข้าไปดูครับ จะเอาลองโอน 1 บาท 2 บาท ก็ลองใส่บัญชีคุณแล้วโอนไปดูนะ ถ้าโอนแล้วมันสำเร็จ หรือโอนแล้วมันขึ้นชื่อเนี่ยก็แสดงว่าโอนได้ไม่ปิดใช้งานครับ นี่ข้อ 5 และก็ข้อสำคัญที่สุดคือข้อที่ 6 ครับ ต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุ นะหากคุณไม่ผ่านข้อที่6เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เงินนะเพราะจะต้องผ่านครบ ทั้ง6ข้อถึงจะได้รับเงินครับซึ่งคนจะได้รับเงินจริงๆแล้วคือต้องเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุเท่านั้นที่จะได้รับเงินครับ ซึ่งเงิน200ตรงนี้จะโอนเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนครับจะโอนทุกวันที่10ของทุกเดือนครับบางเดือนอาจจะโอนเร็วขึ้นแต่ในเดือนพฤษภาคมนี้โอนให้วันที่20พฤษภาครับก็จะได้เงิน200บาทเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนของคุณ นะก็ยินดีด้วยกับทุกท่านที่ได้รับเงินตรงนี้ครับที่ผ่านครบ ทั้งหมด6ข้อ ตามที่ผมได้บอกไป หากผ่านครบก็รับไปเลยครับ เงินตรงนี้แล้วก็ฝากกับทุกท่านด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยตลอดในเดือนพฤษภาครับ มีคนที่ได้เงิน 6,000 กว่าเลย แต่อันนี้จะเป็นผู้สูงอายุนะจะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านคุณหรือเปล่าที่ได้เงินมากรวมถึง 6,000 กว่าก็ดูได้หลังวิดีโอนี้แล้วก็อีกคลิปหนึ่ง มีคนที่โดนยกเลิกสิทธิ์นะครับ ในเดือนพฤษภา จะเป็นคุณหรือเปล่าก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับเคยพูดเอาไว้แล้วก็ไปดูคลิปนั้นได้